สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันหยุดวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็ พ่อครัวหัวกล้วย ก็จะมานำเสนอ นี่เห็นไหม กะหล่ำปลีนะครับ ผัดเค็มกะหล่ำปลีนะครับ นี่หมูบดนะครับ นี่ก็มีพริกกระเทียม ส่วนผสมนี่ก็มี พริกไทยนะครับ ก็มี ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็ น้ำมันห้อย แล้วก็มี กรรมวิธีก็ไม่ยุ่งยากนะครับ อย่างที่พี่เพื่อนเคยเห็นนะฮะ เดี๋ยวเรามาผัดกันรอสักครู่ เอาล่ะครับ พี่น้องนี่ขั้นตอนง่ายๆ ใส่น้ำมันพืชลงไป นะครับเอาลืมเปิดไฟ ลืมเปิดเตาแก๊ส อ้าว เปิดเตาแก๊สละ โอเคนะนี่กระทะ ถ้ากระทะนะ ถ้าพูดถึงกระทะเนี่ย ถ้าจะมี เขาเรียกว่ากระทะเก่าแก่ดั้งเดิมนะ เป็นกระทะที่บรรพบุรุษให้มานะฮะ มันจะเป็นกระทะที่บรรพบุรุษเขาเคยทำไว้นะ มันก็จะแบบ ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะ ดูนะครับพี่น้อง ตั้งกระทะให้ร้อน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  เห็นไหมได้ยินเสียงป๊อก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  เดี๋ยวเปิดไฟให้น้องสุดก่อน โอเค นะครับ เมนูนี้ก็คือเมนู กะหล่ำปีผัดเค็มนะฮะ แต่เราไม่ได้เค็มมากนะฮะ นี่เลยกระเทียมลงไป แม่กระเทียมลงไป กระเทียมให้หอมหอมยังโอ้โหไฟแรงมากเลย พอหอมแล้วก็ใส่พริกลงไปฮะ สูตรใครสูตรมันแล้วครับพี่น้อง คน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 หน่อยหมูใส่ไปนี่หมู บด ไปแล้วคน ดูที่กระทะอย่าไปดูพุงคนนะ พุงคนไม่สวยหรอก คนคนโอ้โหคนจะกระเด็นเนี่ย <laughs> อุ้ยหอมละเริ่มหอมละเออเห็นไหม ใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอ้ไหนมา พอได้ที่ได้รสชาติแล้วก็ นี่เลยนี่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  เห็นไหมครับ กะหล่ำปลีพีกะหล่ำปลาใส่หมูอร่อยดีพีกะหล่ำปลาใส่หมี่อร่อยดีใส่ลงไป มันจะหกบ้างก็ช่างแม่ง ก็คนเอาเร่งแก๊สเต็มที่เลยตอนนี้เร่งแก๊สเต็มที่เลย คนคนคน คนไม่ใช่อะไรคน คนก็คือคน คนดีก็คือคนดีนี่ น้ำใส่ไปหน่อย อุ้ย <laughs> กลิ่นฉุนเลยหอมยั่วเย้าอารมณ์ แล้วแต่ท่านนะฮะท่านนี่ว่าชอบแบบ เอาผัดแค่สลบหรือผัดแค่ ผัดสลบหรือผัดแบบ ให้นิ่มก็แล้วแต่นะฮะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม โอเค ทีนี้เราก็ปรุงไปเครื่องปรุงเราก็มีนี่เลย ใส่ไปเลยครับพี่น้องนี่เห็นไหม พริกไทย ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ซอสปรุงรส ใส่ตามใจชอบนะ ชอบเค็มก็ใส่เยอะ นี่สุดท้ายก็น้ำมันหอย น้ำมันหอย ใส่ไปเลยเหยาะเหยาะอุ้ย ไม่ใช่ให้คนอื่นกินกินเอง กินไม่ได้ก็แล้วแต่ นี่เห็นไหม อุ้ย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  นี่ เอาผงปรุงรสผงนัวก็ลืมใส่เอาใส่ผงนัวนิดนึงใส่ผงนัวเนี่ยผงนัวผงนัว โอเคเอ้ยมันน้อยไปสิ ใส่เยอะนัวเยอะแล้วก็ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็คือ รถที่เขาวิ่งนะฮะรถที่เขาวิ่งอยู่ตามท้องถนนก็เรียกว่ารถดีวิ่งดีเขาเรียกว่ารถดี วิ่งไปชนก็เรียกว่ารถไม่ดี ใส่ไปละใส่ไปละใส่ไปละ ดูสิหอมกุ่นเลย โอเค เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะพี่น้องนะ ถ้าไหนที่หิวก็แวะชิมได้เลย มาชิมกันเลยโอ้ดีไหม โอ้น้ำมันหอยก็หอมกรุ่นเลยโอ้ยโอ้ยหอม